มูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานีจัดประชุมคณะกรรมการบริหารสมัยที่ 30 ครั้งที่ 2/2567 ที่มูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานีนายสุรศักดิ์สุรวรรณวิจิตรที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นายสมเกียรติตั้งสิริอำนวยประธานมูลนิธิพร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานีสมัยที่ 30 ร่วมประชุมคณะกรรมการครั้งที่ 2/2567 โดยในที่ประชุมแจ้งให้ทราบถึงวาระการประชุมทั้ง 6 วาระ ซึ่งมีวาระที่น่าสนใจคือ การเตรียมความพร้อมจัดงานวันคล้ายวันประสูติองค์ไต่ฮงโจซือที่ประชุมก็มีมติจัดขึ้นในวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 นี้ พร้อมกับมีข้อเสนอจากที่ประชุมให้มีการแสดงงิ้วบนเวทีเพื่อเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีแทนการฉายบนจอ LED เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 เข้าสู่ภาวะปกติแล้ว ส่วนวาระการประชุมอื่นประกอบไปด้วยการรายงานงบการเงินของมูลนิธิ การรายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับกิจการของมูลนิธิ และการเสนอซื้อรถพยาบาลคันใหม่เพื่อให้ได้มาตรฐานตามที่สสจ.กำหนด ซึ่งที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้จัดซื้อรถพยาบาลคันใหม่เพื่อนำมาใช้ในกิจการสาธารณกุศลช่วยเหลือประชาชนต่อไป
ในปีหน้าเราทำสัญญาแต่เรามัดจำไปเรียบร้อยแล้วครับ 5,000 บาท ขาดแคลนอะไรบ้างแล้วก็
จะไปสนับสนุนตราน้ำหรือว่า คือในส่วนพวกนี้ถ้าเราทำแผนมาเนี่ยทีนี้งานของเรามันจะแม่นยำเลยว่าพอถึงปีนี้เราจะทำอะไร ถึงช่วงเดือนนี้เราจะทำอะไร
มาฟังมานี่ 4-5 ปีไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย นั่นก็บอกว่าจะมีรถมีรถมีรถผมฟังนะฮะแล้วก็รถตู้เดี๋ยวหลวงพ่อคนนั้นหลวงพ่อคนนี้ไม่ได้สักคัน นะ